นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ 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 รัตนสุตตัง รัตนสูตร ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภูมานิวายานิวะอันตลิเข สัพเพวะภูตาสุมนาภวันตุ อโถปิสกัจจะสุนันตุภาสิตัง หมู่พูดเหล่าใดอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ ขอหมู่พูดทั้งหมดจงมีใจดี และจงฟังภาษิตโดยเคารพ ตัสมหิภูตานิสาเมทัสสเพ เมตตังกโรธะมานุสยาปชายะ ทิวาจะระโตจะหารันติเยภลิง ตัสมหิเนรักขถะอัปปมัตตา เพราะฉะนั้น ขอท่านทั้งหมดจงตั้งใจฟัง จงแผ่เมตตาในหมู่ประชาที่เป็นมนุษย์ มนุษย์เหล่าใด ย่อมนำพลีกรรมไปทั้งกลางวันและกลางคืน เพราะฉะนั้นท่านทั้งหลายจงไม่ประมาท ช่วยรักษามนุษย์เหล่านั้น ยังกินจิวิตตัง อิทวาหุรังวา สักเคสุวายังรัตนังปณีตัง นะโนสมังอัตถิตถาคเตนะ อิทัมปิพุทเทรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจอย่างใดอย่างหนึ่งในโลกนี้ หรือในโลกอื่น หรือรัตนะใดอันประณีตในสวรรค์ ทรัพย์เครื่องปลื้มใจ และรัตนะนั้น ที่เสมอด้วยพระตถาคตไม่มีเลย แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี ขยังวิราคังอมตังปณีตัง ยทัชชคาสกยมุนีสมาหิโต นะเตนะธัมเมนะ สมัตถิกินจิ อิธัมปิธัมเมรัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พระศากยมุนีมีพระหฤทัยตั้งมั่น ทรงบรรลุธรรมใดเป็นที่สิ้นกิเลส ปราศจากราคะ เป็นอมตะธรรมประณีต สิ่งใดๆที่เสมอด้วยธรรมนั้นไม่มี แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี ยัมพุทธเศโธ ปริวันนยีสุจิง สมาธิมานันตริกันยมาหุ สมาธินาเตนะสโมนะวิชติ อิธัมปิธัมเมระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐสุด ทรงสรรเสริญสมาธิอันใด ว่าเป็นธรรมอันสะอาด ปราชญ์ทั้งหลายกล่าวสมาธิอันใด ว่าให้ผลโดยลำดับ สมาธิอื่นที่เสมอด้วยสมาธิอันนั้นไม่มี แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระธรรม ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี เยปุคลาอัฏฐสตังปสัทธา จัตตาริเอตานิยุคานิโหนติ เตทักขิเนยาสุขตัสสะสาวกา เอเตสุทินานิมหัพพลานิ อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ บุคคลเหล่าใดแปดจำพวกสี่คู่ อันสัตบุรุษทั้งหลายสรรเสริญแล้ว บุคคลเหล่านั้นเป็นสาวกของพระสุคต ควรแก่ทักษิณาทาน ทานทั้งหลายที่เขาถวายในบุคคลเหล่านั้นย่อมมีผลมาก แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี เยสุปยุตตาบนัสสาทันเหนะ นิกามิโนโคตมัสสาสนัมหิ เตปัตติปัตตาอมตังวิไคหะ ลัทธามุทานิพุติงพุนชมานา อิธัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พระอริยบุคคลเหล่าใดในศาสนาของพระพุทธโคดม ประกอบดีแล้ว มีใจมั่นคง ไม่มีความอาลัย พระอริยบุคคลเหล่านั้น บรรลุพระอรหันต์ที่ควรบรรลุ อย่างเข้าสู่พระนิพพาน ได้ความดับกิเลสเปล่าๆเสวยผลอยู่ แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี ยะถินทักขีโลปัทวิงสิโตสิยา จตุพิวาเตพิอาสัมปกัมปิโย ตถูปมังสัปปุริสังวัฏามิ โยอริยสัจจานิอเวจจะปัสสติ อิทัมปิสังเครัตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ เสาเขื่อนที่ลงดินแล้ว ไม่หวั่นไหวด้วยพายุสี่ทิศฉันใด ผู้ใดเล็งเห็นอริยสัจทั้งหลาย เราเรียกผู้นั้นว่าเป็นสัพบุรุษ ผู้ไม่หวั่นไหวด้วยโลกธรรม อุปมาก็ฉันนั้น แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี เยอริยสัจจานิ วิภาวยันติ คัมภีระปัญเยนะสุเทสิตานิ กินจาปิเตโหนติผู้สัพปมัตตา นาเตภวังอัฏฐมะมาทิยันติ อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พระโสดาบันจำพวกใด ทำให้แจ้งอริยสัจสี่ ที่พระศาสดาผู้มีปัญญาลึกซึ้งทรงแสดงดีแล้ว ถึงแม้ว่าพระโสดาบันจำพวกนั้น จะเป็นผู้ประมาทอย่างแรงกล้า ท่านก็ไม่ถือเอาภพที่แปด แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี สหวัสสะทัสนะสัมปทายะ ตยสุธัมมาชยิตาภวันติ สักกายทิฏฐิวิจิกิจชีตัญจะ ศิลพตังวาปิยทัตถิกินจิ จตุหะปาเยหิจะวิปมุตโต ชาจาพิฐานานิอภัพโภกาตุง อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ สักกายทิฏฐิวิจิกิจฉาและ ศิลพัตตปรามาส อย่างใดอย่างหนึ่งมีอยู่ ธรรมสามย่อมเป็นอันพระโสดาบันละได้แล้ว พร้อมกับทัศนสัมปทา คือโสดาปัตติมรรคทีเดียว อันหนึ่งพระโสดาบันเป็นผู้พ้นแล้วจากอบายทั้งสี่ ไม่อาจที่จะทำอภิฐานะหก คืออนันตริยกรรมห้า กับการเข้ารีต แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ ขอความสวัสดีจงมี กินจาปิโสกัมมังกโรติปาปกัง กาเยนะวาจายุทะเจตสาวา อภัพโพโสตัสสะปฏิชทายะ อภัพพตาทิฏฐปทัสสวุตตา อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ ถึงแม้ว่าพระโสดาบันนั้นยังทำบาปกรรมทางกายทางวาจาหรือใจไปบ้างเพราะความประมาท ท่านไม่อาจจะปกปิดบาปกรรมนั้นได้ พระผู้มีพระภาคเจ้าก็ตรัสความที่พระโสดาบัน ผู้เห็นบทคือพระนิพพานแล้ว ไม่อาจปกปิดบาปกรรมนั้นไว้แล้ว แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี วนัปปคุมเพ ยถาปุสิตะเค คิมหานามาเสปัทมสมิงคิมเหตถูปมังธัมมวรังอาเทสยิ นิพพานะคามิงปรมังหิตายะ อิทัมปิพุทเทระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พุ่มไม้งามในป่า ยอดมีดอกบานสะพรั่งในต้นเดือนคิมหะแห่งฤดูคิมหันฉันใด พระผู้มีพระภาคเจ้าได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ อันให้ถึงพระนิพพาน เพื่อประโยชน์อย่างยิ่งแก่สัตว์ทั้งหลายก็อุปมาฉันนั้น แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี วโรวรัญญูวรโทวรหาโร อนุตตโรธัมมวรังอเทสยิ อิทัมปิพุทเทระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ พระพุทธเจ้าผู้ประเสริฐ ทรงรู้ธรรมอันประเสริฐ ประทานธรรมอันประเสริฐ ทรงนำมาซึ่งธรรมอันประเสริฐ เป็นผู้ยอดเยี่ยม ได้ทรงแสดงธรรมอันประเสริฐ แม้อันนี้ เป็นรัตนะอันประณีตในพระพุทธเจ้า ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี ขีนังปุรานังนวังนัตถิสัมภวัง วิรัตตจิตตายะติเกภวสมิง เตขีนพิชาอวิรุณหิฉันทา นิพพันติทีรายะถายัมปทีโป อิทัมปิสังเคระตนังปณีตัง เอเตนะสัจเจนะสุวัตถิโหตุ กรรมเก่าของพระอริยบุคคลเหล่าใดสิ้นแล้ว กรรมสมภพใหม่ย่อมไม่มี พระอริยบุคคลเหล่าใด มีจิตไม่กำหนัดในภพต่อไป พระอริยบุคคลเหล่านั้น มีพืชสิ้นไปแล้ว มีความพอใจงอกไม่ได้แล้ว เป็นผู้มีปัญญา ย่อมปรินิพพานดับสนิท เหมือนประทีปดวงนี้ฉะนั้น แม้อันนี้เป็นรัตนะอันประณีตในพระสงฆ์ ด้วยคำสัตย์นี้ขอความสวัสดีจงมี ท้าวสักกะเทวราชตรัสเสริมเป็นคาถาว่าดังนี้ ยานีทะภูตานิสมาคตานิ ภูมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง พุทธังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ หมู่พูดเหล่าใดอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ พวกเรานอบน้อมพระตถาคตพุทธเจ้า ผู้อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภูมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง ธัมมังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ หมู่พูดเหล่าใด อยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ พวกเรานอบน้อมพระตถาคตธรรม อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี ยานิทะภูตานิสมาคตานิ ภูมานิวายานิวะอันตลิเข ตถาคตังเทวมนุสสปูชิตัง สังฆังนมัสสามะสุวัตถิโหตุ หมู่พูดเหล่าใดอยู่ภาคพื้นดิน หรือเหล่าใดอยู่ภาคพื้นอากาศ มาประชุมกันแล้วในที่นี้ พวกเรานอบน้อมพระตถาคตสงฆ์ อันเทวดาและมนุษย์บูชาแล้ว ขอความสวัสดีจงมี อะระหังสัมมาสัมพุทโธภะคะวา พุทธังภะคะวันตังอภิวาเทมิ สวากขาโตภะคะวตาธัมโม ธัมมังนะมัสสา มิ สุปฏิปันโนภะคะวะโตสาวกสังโฆ สังฆังนะมา มิ